นด้านซ้ายเล็บหัวแม่โป้ตีด้านซ้ายเนี่ย แล้วสูดหายใจเข้ายาวๆสูด แล้วตามลมหายใจว่ามาที่ หน้าขาแล้วนะมาที่หน้าแข้งแล้วนะมาที่หัวเข่าแล้วนะมาที่ ขาท่อนบนแล้วนะเข้าไปที่พุงแล้วนะมาตามลมเป็นลูกมาเลยนะครับมาแล้วก็กั้นเข้าไว้แล้วก็ออกทางเดิมอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จิตเราจะไม่นิ่ง จิตเราเนี่ยเหมือนควาย เหมือนควายที่ เวลาเจ้าของเนี่ยปล่อยไปเพื่อจะให้ไปเดินไปตามทางเนี่ยมองไปด้านซ้ายก็หญ้าเขียวมองไปด้านขวาก็ข้าวงามก็อยากจะแวะกินข้าวมั่ง แวะกินหญ้าบ้าง ท่านก็บอกต้องกระตุกจิตกลับมา กระตุกจิตกลับมา ให้มาตามลมหายใจใหม่ พอนั่งไปแล้วท่องอะไรไม่ได้เนี่ยไม่ต้องไปท่องบทสวดเยอะแยะไปหมดนะจำยาก